สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกันอีกแล้วกับช่อง ipom Family นะฮะ วันนี้ผมมาถ่ายทุเรียนระยะ หกสิบถึงหกสิบห้า วันนะฮะ บนต้นทุเรียนนะครับ ก็ อย่างที่เพื่อนๆเห็นว่า ตามคลิปก่อนหน้านี้ ทุเรียนจะไซส์ขนาดเท่ากันในกิ่งนี้นะฮะ แล้วก็ มาระยะนี้อาจจะมีการแบ่งพูขยายเนื้อ ทำให้ลักษณะของผลที่มีการดูดซึม หลังจากที่เราฉีดอาโทนิกนะฮะแล้ว ก็ออกซินแล้วก็ แคลเซียมโบรอนบวกเข้าไปก่อนหน้านี้ทำให้การดูดซึมดูดซึมธาตุอาหารเข้ามา ขยายพูเบ่งเนื้อเนี่ยแต่ละผลจะไม่เท่าเท่าไม่เท่ากันนะฮะ ถือว่า ได้น้ำด้วยส่วนหนึ่งเพราะว่าช่วงสัปดาห์ที่แล้วทางใต้นะฮะช่วง วันที่ หกถึงสิบสามนะฮะฝนตกแล้วก็มีแดดมีไม่ไม่มีแดดเลยนะครับ ก็ทำให้ไนโตรเจนใน อากาศ ลงมาพร้อมกับฝนนะครับทำให้ เริ่มมีการรัดใบอ่อน เกือบทุกยอดนะครับก็เป็นเรื่องที่เรา เลี่ยงไม่ได้นะครับก็ ผมจะทำการ วันนี้นะฮะจะทำการ ให้ธาตุอาหารไปที่ผลเลยนะครับเพื่อ ให้เขาได้ขยาย ผลไปตามที่เราต้องการนะครับเรื่องของ แคลเซียมโบรอนนะฮะแล้วก็ การให้ปุ๋ยที่ผลหลักๆนะฮะแล้วก็ผสมกับ ยาเรื่องของกำป้องกันหนอน แมลงที่จะมา เกาะที่ผลนะครับ ก็ใช้ในลักษณะโฉบๆเบาๆบางๆนะไม่เยอะมากนะ เพราะว่า อากาศประมาณนี้ ร้อนสลับฝนทำให้มีตัวอ่อน ของผีเสื้อบินมาวนมาเวียนอยู่ที่ ผลเยอะพอสมควรนะครับก็ วันนี้ถ่ายให้ดูแล้วก็ผมถือเป็นการบันทึกเก็บไว้ว่าการพัฒนาหลังจากที่ เราเฝ้าสังเกตดู ระยะของเขานะฮะ เรื่องของตั้งแต่เลยระยะวิกฤตหกสิบวันแล้วจะต้องทำยังไง ก็อาจจะไม่ถูกต้องเท่าที่ควรก็ ฝากพี่ๆเพื่อนๆที่ มีความรู้มีคำแนะนำดีๆก็ฝากแนะนำได้ในคลิปนะครับ ก็วันนี้ถ่ายให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับ หากพี่ๆเพื่อนๆมีการมีคำแนะนำที่จะให้ผมปั้นทรงได้ยังไงแก้ยังไงในหลังจากนี้อีก สามสิบ วันนะฮะ ก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆคอมเมนต์แนะนำได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง ipom Family ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ทุกท่านได้ติดตามรับชมนะฮะจนจบคลิปนะครับ